โอ้น้องสาวมาแล้วจ้า
อยากพบเจอ
จ้า
อยากพบหน้า เฝ้า
ไปอยู่จังไดกินจังได
แต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล
ไปใส่มาใส่ต้องอยู่กับพี่
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรัก
หนูรู้เลยซ้ำทุกสิ่งอย่างหนูบ่เคยรู้เลย
ดีแล้วน้องตามหาญาติหาพี่หาแม่
แสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่า
พี่ก็บ่
คิดถึงมากมาย
งงคือกัน
ทาง
สุดหัวใจ ที่มี
ไปอยู่จังไดกินจังได สบายแล้วแม่ก็เสียอยู่กับพี่บัดเนี่ย ไปใส่มาใส่ต้องอยู่กับพี่
หนูรู้เลยซ้ำทุกสิ่งทุกอย่างหนูบ่เคยรู้เลย
ดีแล้วน้องตามหาญาติหาพี่หาแม่ พี่ก็บ่ก็งงคือกัน
ทางบนเขาปิดบังหนูมาตลอด
ไผ
เขาบ่เคยบอกหนูหนูเคยถามเขาเขาบ่บอกหนูว่าแม่เลาอยู่ไส เขาบ่บอกหนูจักเที่ย
พ่อเคยไปสุดหนึ่งไปหันตะกี้พ่ออยู่บ้านใหม่ไปก็หมดหลังนี้หลังนี้ล่ะไปอยู่หัน เขาไปหาไปเที่ยวเล่น ว่าน้องอยู่นี่เขาเลยบอกพ่อนี้บอกอ้ายนี้
เลาเสียได้จักปีแล้วแม่เลา
ว่าจะถามพี่นางวังจนจำไว้ว่า2-3 ปีพุ่นแล้ว3 ปีถึง4 ปีพี่นาง เมื่อกี้จังโทรหาพี่จังซั่นซี้
หนูติดต่อผู้ใดบ่ได้เพราะว่าตอนที่ว่าทางพ่อแม่บุญธรรมเพิ่นเสียเบิด
เสียเบิด
ส่ำหนูส่ำโตคนเดียวอะอ้ายเว้าซื่อเถาะ หนูใช้ชีวิตคนเดียวหนูมาตลอด
มาหาพี่บ่เนี่ย พี่คุ้มครองเองบ่เนี่ยไปไสมาไสต้องมาหาพี่ บ่ต้องไปหันไปนี่ แม่ก็เสียแล้ว
หนูก็บ่คิดดอกว่าแม่เลาสิเสียเนาะความตั้งใจของหนูหนูว่า
พอแต่ นี่ตะกี้เรือนเพิ่นนี่หลังนี้หลังน้อยๆพี่เฮ็ดให้เพิ่นอยู่นี่ลูกหลานพี่ก็หลายคนแล้วนี่ไปอยู่จันทน์บ่ล่ะ
จ้ะ
มาเสียพี่ก็ไปเฮ็ดงานใส่ทางอาเซียบัดนี้ พี่นางโทรไปว่าแม่ย่าเลาตายแล้วเพิ่นว่าเลาก็อยู่ดีมีแรงบ่ได้เข้าโรงบาลเดะ
โรคเลาเป็นอิหยังเลามีโรคมีหยัง
เลาเฒ่าเฒ่าแล้วเฒ่าอีหลีเลาก็ย่างงอมๆงอๆนำหมู่นี้ล่ะ ผลสุดท้ายก็มาตายนำพี่นี่ล่ะ เราอยู่จั่งซั้นก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ก็นั่นน่ะ พี่ก็เห็นแต่พู้นมาล่ะก็คิดจำได้อยู่บ่เซาหั้นล่ะ ก็คิดว่าในใจอยู่จะไปอยู่ไสมาจั่งใดบ่เห็นจักเที่ย
มาอยู่ได้30หนู พ่อกับแม่ทางนั้นเพิ่นเสียหนูก็เลยไปใช้ชีวิตของหนูสู้เดินหน้าไปเรื่อยๆจนมาได้แฟนอยู่เพชรบูรณ์นี่ล่ะเขาชูเขาดึง ช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง
แม่นอยู่ คันมาหาพี่จั่งซี้สิเที่ยวมาหาพี่บ่ล่ะน้องบัดนี้
มาจ้ะ
50 ปีที่เคยเข้าใจว่าตัวเองอยู่เพียงลำพังมาทั้งชีวิต วันนี้พี่นุชได้กอดจากพี่ชายสายเลือดแม่แท้ๆแม่เดียวกัน เป็นครั้งแรกแล้วนะครับ
พี่ก็อยู่จังซี่ล่ะ เฮ็ดให้นาน้องเอ้ย มึงหน้าตาคือกันกับอีนาลีมึงเคยเห็นอีนาลีบ่น้อง
บ่เคยเห็นหนูบ่เคยเห็นผู้ใดจักคนเลย
นั่นล่ะอีนาลี
หนูมันได้เห็นอ้ายนี่ล่ะ
พี่ฮอดอายุฮอด65 ปีแล้ว จำไว้บัดนี้มาใส่มาหาพี่พี่บ่ถิ่มบ่ปาดอก
หนูก็ดีใจที่ว่าอ้ายกับพี่นางเราทั้งต้อนรับหนู ทั้งที่หนูบ่เคยได้ดูแลแม่บ่ได้ดูแลไผ
เราก็เป็นนำเราเองแม่นบ่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอก
หนูบ่เคยโกรธให้เลาดอกอีแม่น่ะมันก็ความจำเป็นของเพิ่น
แม่นจำเป็นแต่ละคนบ่คือกัน เขาเจอกับลูกน้อง อยู่ดีมีแฮงไปทำใจดอกนั่นมีพี่กูอยู่หั่นทำคนพี่น้องก็ดีดีดอกบ่เขาบ่ถิ่มบ่ปาดอก กันบ่ดีพี่บ่อยู่ฮอดปานนี้ดอก น้องนุ่งลูกหลานมาก็ต้อนรับ มีหยังก็กินนำกันไปมีหยังก็ปรึกษากันไปมันถึงสิอยู่ยาก เว้ากันทุกข์ยากปากหมองไปก็ อยู่นำกันได้ เสียพี่นี่ มึงสิบ่อยู่กับพี่นอนค้างคืนจักมื้อติรึจั่งใดเนี่ยให้ถามแหน่
เออเออเออลองคุยกันดูว่ายังไง
ได้บ่ ก็อยากให้เขามีหม้องว่าเฮ้ยหม้องหั้นหม้องนี้บ้านพี่น้องกูบ้านลุงกูบ้านหยังกูก็มาแวะกันจั่งซี้นะ ถึงว่าผมจนอยู่ผมก็ไหวอะ
อืมพี่นุช
นั่นล่ะ
พี่ชายแบบอ้าแขนต้อนรับแบบสุด
นั่นแหละล่ะเอ้ยพี่บ่ได้ถิ่มบ่ปาดอก
ๆเคยคิดภาพนี้ไว้ไหม ภาพที่จะได้มาเจอพี่ๆน้องๆญาติๆ
เคยคิดกลัวว่าทางพี่ทางญาติทางเขาจะกลัว 50-50 ว่าเขาจะไม่ต้อนรับหรือว่าไง
แล้วพอวันนี้เป็นไง
ดีใจไง
ดีใจเนาะ ดีใจด้วยนะพี่นุช
วันนี้เข้างานเหรอไม่เข้าเลย เข้าเหรอ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ว้ายสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นุชเป็นไง
ก็โอเคค่ะ เห็นหน้าพี่ชายแล้ว ดีใจมาก
ดีใจด้วยนะเป็นไงบ้าง นะดีใจมาก
ค่ะ
เขาคุยกันเขาดีใจแบบจนเราอิจฉาแหม น้องน้องมีพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเจ็บป่วยอะไรก็ทนเราต้องสู้อะไรเงี้ยเขาแบบโอ้ยฉันอิจฉา อ่ะคุณคะคุณเชิญนั่งค่ะคุณเชิญค่ะนี่เขาไปตัดผมใหม่มารอน้องสาวเขาบ้าได้
สวัสดีครับ
วันนี้หล่อขึ้นเลย
สวัสดีครับเต้ย
เพื่อชีวิตมากเลยพ่อตึง
ครับครับครับ <chuckles> หนวดไม่เอาออก
ดูแลน้องสาวดีๆนะ
ครับ
เขาบอกว่าเขายังไม่ยอมให้น้องสาวกลับนะเขาบอกต้องนอนกับเขาคืนนี้นี่
เหรอ
อืม
ครับครับ
โอ้ โอเคโอเค
ครับ
โอ้ยเป็นโอ้ยดีใจเนาะดีใจเป็นตัวแทนของคุณแม่แทนน้องสาวด้วยนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้เลยพี่โน้ตขอคุย
เออ
ค่ะ
กับพี่โน้ตหน่อย
อ่าโอเค
ค่ะค่ะ
ถือว่านี่คือปาฏิหาริย์แห่งรักของพี่นุชนะ เนาะ อะไร คุณแม่เต้ยเชื่อว่าตอนนี้คุณแม่ก็ยังอยู่ในใจพี่เสมอถ้าเขามองลงมาจากบนฟ้าตอนนี้เขาคงยิ้มแล้วล่ะที่พี่น้องได้เจอกัน นะครับอะไรที่มันเกิดขึ้นไม่ได้นะวันนี้แล้วเต้ยมองว่าพี่นุชก็ไม่ต้องไปเสียดายมันเพราะสิ่งที่อยู่ข้างๆคนที่อยู่ข้างๆพี่นุชตอนเนี้ยมีค่ากว่ามากๆเลยครับ เนาะหลังจากนี้ก็กอดคอกันสองพี่น้องรักกันไปนานๆนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่านี่เขากำลังจะทำตำส้มทำลาบกันอยู่
ครับ เนาะ โอเค <laughs> บทสรุปของความพลัดพรากครั้งนี้แม้จะไม่สมหวัง
<laughs>
100% แต่อย่างน้อยๆก็ทำให้พี่นุชสามารถกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ยินดีกับปาฏิหาริย์แห่งสายเลือดในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้ได้รู้ตัวตนของตัวเองแล้ว อีเต้ยอีจันขอให้พี่นุชเอาพลังจากโมเมนต์นี้ไปเป็นแรงสู้ต่อ จะได้มีรอยยิ้มกับสิ่งเล็กๆรอบตัว และวันหนึ่งในอนาคตของพี่นุชจะได้เห็นโลกใบนี้ในอีกมุมที่มีรอยยิ้มมากกว่าน้ำตา ไม่ต้องติดแงกอยู่กับคำตราหน้าของชะตาอาภัพ เป็นกำลังใจให้เสมอด้วยรักจากทีมงานอีเต้ยอีจันนะครับ
ดีใจด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวกอดแทนเต้ย เดี๋ยวไว้มีโอกาสเจอเต้ยค่อยกอดเต้ยอีกทีนะ
น้องออมมากอดแทนเต้ยหน่อย
อ่า
น้องออม
ไปแล้วพี่ตือสวัสดีครับดีใจด้วย
ขอบคุณหลายๆ
ผมก็ดีใจเหมือนกัน
ครับดีใจดีใจดีใจ
เดินทางปลอดภัยนะ
ครับขอบคุณนะแม่ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณครับ
ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจ ดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้